สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สาธารณศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้สาก็จะมาทำนายดวง รายเดือนของชาวราศีเมถุนเนาะ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะ เมถุนคือผู้ที่เกิด สิบสี่ มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะดูทั้ง เราจะดูราศีนะคะ ส่วนท่านใดที่รู้ลัคนาแล้วอยากดูลัคนาก็ดูได้นะคะ หรือว่าดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวสาจะหยิบไพ่แทนชาวราศีเมถุนนะคะ สามใบค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะค่ะ อันนี้เราจะเปิดไพ่พรหมยานให้นะคะ ไพ่ใบแรก อันได้เทพธิดาแมงป่องค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ แล้วก็ดูไพ่ใบที่สามนะคะ ได้ไพ่พระเทพอังคาร เทพพระอังคารค่ะ ขออภัย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แต่ละใบเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือ นะคะ ไพ่ใบแรกเทพธิดาแมงป่องนะคะ เทพธิดาแมงป่องก็คือเทพแห่งการป้องปกป้องคุ้มครอง ตัวเองจากภัยพิบัติต่างๆนะคะ ความหมายของไพ่ก็คือ การดิ้นรนต่อสู้เพื่อจะปกป้องตัวเองนะคะ ด้วยความระมัดระวังนะคะ อันนี้นะ ท่านที่หยิบไพ่ได้ไพ่ใบนี้ก็คือตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะต้องเอาตัวเองให้รอด แล้วก็ดูแลรักษาตัวเอง ปกป้องคุ้มครองตัวเองให้พ้นจากภัยอันตรายนะคะ อันนี้คือ ความหมายของไพ่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ หมายถึง ผู้หญิงที่มีความสวยงามนะคะ มีเสน่ห์รุนแรงแต่แฝงด้วยพิษร้ายในตัวเองสูงเช่นกันนะคะ อันนี้คือไพ่ของเทพธิดาแมงป่องนะคะ ส่วนไพ่ใบที่สองนะคะ พระนางเบญจกัลยาณี พระนางเบญจกัลยาณีเป็นเทพธิดาที่มีความงามพร้อมในเรื่องของ รูปร่างลักษณะหน้าตาที่สวยสดงดงามนะคะ มีลักษณะเด่นห้าประการนะคะ ผมงามเนื้องามฟันงามผิวงามและวัยงามนะคะ ความหมายของไพ่ก็คือ <coughs> ขออภัย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงภาวะจิตใจนะคะ ของบุคคลที่มีความน่ารัก <coughs> บุคคลที่มีความน่ารักนะคะ แล้วก็ หมายถึงคนที่มีความสุข หรือ มีความสุขในเรื่องของ การดำรงชีวิต การดำรงชีวิตในทุกๆด้านนะคะ มีความสุขสบายทั้งเรื่องการเงินการงานความรัก ความอุดมสมบูรณ์ การกินอยู่สะดวกสบายนะคะ อันนี้คือความหมายของไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะโอเคนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เทพพระอังคารนะคะ ก็คือเทพแห่งการ แห่งสงครามและการต่อสู้นะคะ ความหมายของไพ่คือเป็นไพ่แห่งการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตนะคะ หมายถึงและหมายถึงเรื่องของการแบกรับภาระด้วยนะคะ ถ้าว่าคุณกำลังมีปัญหานะ ให้ระวังเรื่องปัญหาแล้วก็มีปัญหาและมีอุปสรรคที่ต้องให้แก้ไขทั้งเรื่องการงาน ความรัก ภัยพิบัติหรือทุกอย่างที่ที่เข้ามาคุณช่วงนี้นะคะ ก็คือคุณต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อจะเอาชนะนะคะ ด้วยเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงนะคะ คือรวมแล้วสามใบหมายถึงว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนจะต้องเก่งและแกร่งถึงจะเอาชนะปัญหาและก็อุปสรรคที่จะเข้ามาในชีวิตได้นะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเรานะคะว่า ชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะจะดูในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ มาดูกันเลย แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีเมถุนนะคะ เราก็จะดูในส่วนของทั่วไปนะคะ ทั่วไปนะ โอเคค่ะสิบใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะสิบใบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าสิบใบนี้มีอะไรบ้างนะคะไพ่ใบแรก ว้าวไพ่มหาเศรษฐีเลยนะคะสิบเหรียญมาเลยค่ะสามไม้เท้านะคะ ว้าว เอา Emperor นะคะไพ่สวยมาก Eight of Pentacles ค่ะ Nine of Swords The Fool นะคะสิบถ้วยเจ็ดเหรียญสี่เหรียญพอสุดท้ายเจ็ดดาบ <laughs> เจ็ดดาบมาอยู่สุดท้ายนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละใบความหมายมันว่ายังไง และภาพรวมของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกที่ได้เนาะสิบเหรียญอืมไพ่สิบเหรียญนะคะสิบเหรียญเป็นไพ่มหาเศรษฐี หรือถ้าดวงทั่วไปของคนที่คำว่าเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ถ้าดวงคนทั่วไปคำว่ามหาเศรษฐีของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนบางท่านอาจจะแบบว่า มีกินมีใช้นะคะ ไม่ขัดสน นะคะ บางท่านอาจจะแบบร่ำรวยจริงๆนะคะ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ คือแต่ละคนไม่เหมือนกัน คำว่ามหาเศรษฐีของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางทีช่วงนี้ในช่วงเดือนเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีเมถุนอาจจะแบบโอเคมีกินมีใช้แล้วแบบว่าไม่ขัดสนเรื่องเงินทองเลย แล้วก็ได้โชคลาภมาด้วยนะคะ มีโชคลาภมาคู่กันเนี่ยชอบมากเลยเนาะ อาจจะมีโชคลาภอาจจะได้เงินก้อน อาจจะได้เงินจากการเสี่ยงดวง เสี่ยงทายอะไรประมาณนี้ หรือเงินที่ ได้มาโดยที่เราไม่คาดฝันนะคะ มันได้มานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ คุณได้ทั้งโชคในเรื่องของ โชคที่ได้มาอย่างไม่คาดฝัน แล้วก็โชคในเรื่องของการงานด้วยนะคะ แสดงว่าการงานของคุณช่วงนี้อาจจะมีการขยับขยายนะคะ ขยับขยายหรือว่าต่อยอดหรือว่ามีอาชีพเสริมมีอาชีพ นอกจากอาชีพหลักเรามีอาชีพเสริม มีอาชีพที่สองที่สามอะไรเงี้ย ซึ่งอาชีพพวกนี้จะสร้างเงินสร้างเม็ดเงินให้นะคะ สร้างเม็ดเงินได้จากอะไร จากตัวคุณนะคะหลักๆเลยนะ ด้วยความที่ตัวคุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะ สู้ไม่ถอยแล้วก็ปัญหาอะไรหรืออุปสรรคอะไรเข้ามาเนี่ย คุณ คุณไม่ค่อยย่อท้อมันโอเคตรงนี้นะคะ คุณไม่ค่อยย่อท้อด้วยความที่คุณเป็นนักสู้นักต่อสู้แล้วก็อาจจะต่อสู้บางคนอาจสู้จน สู้ดิ้นรนหรือว่าสู้ทำงานหนัก คืองานงานเล็กงานน้อยงานใหญ่งานหนักคุณไม่เกี่ยงนะคะ สู้จนคุณแบบถึงจุดที่แบบ โอเคนะ เราน่าจะมั่นคงหรือว่าอยู่ตัวคำว่าอยู่ตัวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ เราน่าจะมั่นคงแล้วนะคะ พอความมั่นคงของคุณเพิ่มมากขึ้น <laughs> เรียกว่าความมั่นคงมีความมั่นคงในชีวิต คุณก็เหมือนกับว่า เฮ้ยไพ่เดอะฟูลมาเลย อยากเที่ยวบ้าง อยากเป็นอิสระบ้าง อยากไปท่องเที่ยว อยากออกจากสิ่งเดิมๆนะคะ ซึ่งคุณมี คุณอยากนะ ความอยาก อยาก อยากไปเที่ยว อยากไป เฮฮาปาร์ตี้หรือว่าอะไร ไม่ได้ปาร์ตี้รวมกลุ่มนะ อาจจะอยากออกเที่ยว อยากออกเดินทาง อยากเนี่ย แต่ว่าด้วยความ ที่ ช่วงนี้สถานการณ์ในช่วงนี้คือโอกาสที่จะไปแบบนี้ก็ค่อนข้างจะยากนะคะ ต่อให้มีเงินนะคะ ช่วงนี้คือด้วยสถานการณ์โควิดด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ ทำให้หนึ่งเรื่องการเดินทางก็ค่อนข้างจะยาก การจะออกไปข้างนอกก็น่ากลัวนะคะ ฉะนั้นทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ด้วย ดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้ออกไปไม่จำเป็นไม่ต้องออกไปนะคะ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ใส่แมสล้างมือล้างเจลบ่อยๆ เจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ ไม่ไปสุงสิงกับคนอื่นนะ เพราะแต่ละคนก็น่ากลัวพอกันนะคะ เขาบอกว่าในเมื่อคุณมีเงินแล้ว อาชีพคุณมั่นคงแล้วนะคะ เผอิญสิบถ้วยมาอยู่ตรงตำแหน่งปัญหา ไพ่ตำแหน่งตรงปัญหาตรงนี้หมายความว่า ให้คุณหันกลับมารักครอบครัวนะคะ บอกกลับมาดูแลครอบครัวรักครอบครัวนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขมากนะคะ มาสร้างความสุขในครอบครัวดีกว่าประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่คุณมีเงินละนะ คุณต้องรู้จักการบริหารด้วยนะ บริหารจัดการบวกกับการออมเงินประหยัดแล้วก็มัธยัสถ์ไม่ใช่มีเงินแล้วแบบใช้จ่ายโดยไม่คิดนะคะ ด้วยหลายๆอย่างในช่วงนี้นะคะ ประหยัดอดออมหรือมัธยัสถ์หรือว่าใช้จ่ายใช้เงินให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ เพราะว่านะ พอให้ใบสุดท้ายมันออกมันบอกว่า คุณอาจจะ มีคนเข้ามาโดยที่ไม่หวังดีกับคุณได้นะคะ ไม่หวังดีในเรื่องอะไร อย่างเช่นการยืมเงินนะคะ เพราะว่าไพ่คุณเดือนนี้คุณออกเรื่องเงินนะชัดเจนนะ อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณเข้ามาหวังผลประโยชน์กับคุณเข้ามาแล้วไม่ซื่อสัตย์เข้ามาแล้วคดโกง เข้ามาแล้วแบบ ยืมเงินแล้วไม่ได้คืนอะไรประมาณนี้นะคะ คือให้ระวังพอไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือ ชาวราศีเมถุนท่านต้องระวังเนาะอาจจะคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรกับตัวคุณได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชาวราศีเมถุนเนี่ยเรื่องการงานเป็นอย่างไรนะคะ จริงๆการงานคุณดีนะ คุณมีอาชีพที่สองที่สามนะ บางคนมีหลายๆอาชีพนะคะ มันก็จะช่วยเสริมเสริมกันนะ ในเรื่องของการงาน การงานของคุณมั่นคง แล้วก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ พูนสุขนะ มีอยู่มีกินมีใช้ให้คุณนะคะ ไม่เดือดร้อนสุขสบายว่างั้นเถอะนะคะ แต่มีไพ่ Hermit เข้ามาไพ่ Hermit ขึ้นมาบอกว่าคุณต้องรู้จักการเรียนรู้และการบริหารจัดการนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความมีสติแล้วก็รอบคอบนะคะโอเค ในเรื่องของการงานนะ จริงๆการงานคุณดีนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ มาดูการเงินหน่อยเนาะ การเงินของคุณนะคะ ไพ่เจ็ดดาบเข้ามาจริงๆนะคะ ให้ระวังเลยนะ โอเค การเงินของคุณเงินของคุณคือการเงินของคุณดีนะคะ การเงินของคุณทำให้ครอบครัวคุณมีความสุขนะไพ่สิบถ้วยก็ขึ้นมาสี่ไม้เท้าขึ้นมา คือครอบครัวมีความสุขและครอบครัวมีความมั่นคงนะคะ อบอุ่นแล้วก็มั่นคงนะคะ ครอบครัวมีความอบอุ่นมั่นคง แต่ไพ่เจ็ดไม้เจ็ดดาบเข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะ อย่าลืมอย่างที่บอกนะ อาจจะมีคนเข้ามาแล้วไม่หวังดียืมเงินแล้วไม่ได้คืนนะคะ ให้คิดก่อนที่จะ หรือว่ามีคนอยากมาขอความช่วยเหลือให้เราช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะคะ ช่วยได้แต่อย่าเกินตัวอย่ามากเกินไปนะคะ เพราะโอกาสที่จะได้คืนก็น้อยมากนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ อ่ะ มาดูในเรื่องของ การเงินมาดูในเรื่องของอะไรเอ่ยต่อ <laughs> อ่ะ โชคลาภ เออ ขออภัยด้วยแม่หมอบางทีก็ อ่ะเบลอๆหน่อยเอาสุขภาพอ่าโชคลาภก่อนนะคะโชคลาภค่ะ โชคลาภของคุณมาจากเรื่องการงานโหการงานล้วนๆเลยค่ะโชคลาภของคุณมาจากการงานนะคะ แล้วก็การงานของคุณเนี่ย มันดีมั่นคงแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จช้ากว่าคนอื่นนะคะในเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภของคุณมาจากการงานนะคะแล้วก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแสดงว่าโชคลาภของคุณนะคะจริงๆก็ไม่แนะนำเรื่องของการเสี่ยงเนาะอืม อาจจะโชคลาภได้มาจากการงานเนี่ยนะคะ มันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะโอเคค่ะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพสุขภาพคุณ สุขภาพคุณไม่ค่อยไม่ค่อยจะโอเคตรงที่ ตรงที่คุณยังมีความคิดเยอะคิดมากอยู่ นะคะอาจจะนอนไม่หลับนอนก่ายหน้าผากบ้างนะคะคิดเยอะคิดมากคิดเยอะคิดมากในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินทุกอย่างเลยนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่คิดคิดมากสักหน่อยเนาะ ในเรื่องของสุขภาพก็ดีนะคะดูแลสุขภาพตัวเองนะ ความรักค่ะ มาดูความรักดีกว่า ความรักคนโสด คนโสดคุณก็ลันล้า ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ High Priestess แล้วก็ แล้วก็สามเหรียญอ๋อโอเค อ่าคุณเหมือนกับว่า อ่า ความรักคนโสดคุณเหมือนปล่อยให้เป็นไปตามดวงแล้วก็โชคชะตาของคุณนะคะแล้วก็มีไพ่พระขึ้นมาเหมือนไพ่พระขึ้นมาเตือนบอกว่าโอเคมันเป็น มันเป็นเหมือน กงล้อแห่งโชคชะตาบุญพาวาสนาเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะแต่มีคนเข้ามาช่วยเหลือไหมมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะใครที่แบบ เดือนนี้นะคะก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือ support ในเรื่องของการเงิน นะ เดี๋ยวดูไพ่อันนี้ให้ดีกว่า เนาะ คนโสดคุณก็เหมือนยังอยากโสดอยู่คนเข้ามาเขาก็อยากเข้ามาแหละแต่เขาเข้ามา support คุณในเรื่องของการเงินมากกว่านะคะ อ่า เขาบอกเห็นไหมคะ Financial and Carry เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแล้วก็ คุณลองเปิดใจคุยดูนะคะ เขาบอกว่าคุณลองเปิดใจให้คุณอะเปิดใจนะ heart to heart conversation นะเปิดใจคุยดูถ้าคุณไม่เปิดใจคุณก็ไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนเขาเป็นยังไงบางทีคุณก็ ชาวราศีเมถุนลองเปิดใจนะคะเข้ามาช่วยเหลือคุณอยู่เนาะแล้วก็คุณก็จะรู้ว่าสถานการณ์แบบนี้ควรจะยังไงต่อนะคะอ่ะ ต่อมามาดูคนมีคนคุยค่ะ คนที่มีคนคุยนะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคนคุยคุณเหมือน อยู่แบบนี้แหละ โอเค คนที่มีคนคุยนะ มันอาจจะแบบคุณแบบว่าคุณเหมือนมีความสุขอยู่แล้ว คุณมีความสุขที่ได้ได้คุยได้หว่านเสน่ห์ได้อะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ แต่คุณยังมีเรื่องเก่าๆเดิมๆที่ทำให้คุณคิดเยอะคิดมาก คุณตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็คุณเป็นคนที่แบบ ใช้เงินเยอะ <laughs> ยังใช้เงินเยอะอยู่ เหมือนเหมือนเหมือนแบบว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาเหมือนแบบว่า อืม ก็เลยเหมือนว่า เออยังไม่อยาก อาจจะยังไม่อยากแบบ มีคู่อะไรประมาณเนี้ยนะ คุยได้ แต่ยังไม่อยากถึงขั้นนั้น ขั้นว่าได้ ใช้ชีวิตคู่อะไรเงี้ยแล้วมั้ง อ่ะ มาดูไพ่คำแนะนำเขาบอกว่า เออจริงๆคุณก็ทำความรู้สึกของคุณให้มีความสุขอยู่ในใจ แล้วก็ทำความรู้สึกให้มันโรแมนติก อืม เห็นไหมคะ Express your love นะคะ คุณต้องทำตัวให้มันโรแมนติก ให้มันมีความสุขในเรื่องของ ของความรักบ้าง นะ <laughs> อ่ะ มาดูคนมีคู่ดีกว่าค่ะ คนมีคู่นะคะ ชาวราศีเมถุน เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนมีคู่ชาวราศีเมถุนนะคะ ว้าว คุณรักกันดี คุณอยากไปท่องเที่ยวด้วยกันเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกัน โอเค happy มากเลยนะ ถ้าแบบนี้นะ คือ รักกันดีนะคะ Two of Cups ที่สองถ้วย คุณรักกันดี ช่วยเหลือกันดี แล้วก็มี มีความคิด มีการวางแผนว่าอยากไปท่องเที่ยวด้วยกัน มีความรู้สึกที่มันเติมเต็มซึ่งกันและกันอะ โอเค ชอบมากเลยนะ <laughs> อ่ะ มาดู ไพ่บอกว่าอะไรบ้างนะคะ คนมีคู่ดีนะ เห็นไหม เขาบอกใช้เวลาว่างด้วยกันบ้างนะคะ ก็คือบางทีอยู่ไกลกันก็โทรหากันบ้างนะคะ ทำเหมือนแบบจีบกันใหม่ๆบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วชีวิตคุณจะแฮปปี้มีความสุขด้วยสถานการณ์แบบนี้นะ ชาวราศีเมถุน อ่ะ มาดูว่า ไพ่แฟรี่อยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ อยากบอกอะไรคุณบ้าง ให้คำแนะนำอะไรดีๆบ้างนะ จะมีคำแนะนำอะไรดีๆให้ชาวราศีเมถุนอยู่นะ ขอสามใบค่ะ ขอสามใบ โอเคค่ะ คำแนะนำนะคะ คำแนะนำดีๆ ว่าได้ไพ่ Awakening Awakening คือลองเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยน คุณต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยน เปลี่ยนตัวเองตามสถานการณ์ แล้วก็ทำให้ตัวให้มัน balance นะคะ balance balance แล้วก็ action คือทำตัวให้มันแบบ balance แล้วก็ตื่นตลอดเวลา พยายามตื่นนะ ตื่นรู้ ตื่นเรียน ตื่นอะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะ แล้วก็ The Lover นะคะ แล้วก็มีความรักให้กับตัวเอง รักคนรอบข้างนะคะ รัก มีความรักที่อยู่ในใจ แล้วก็ มันจะทำให้คุณรู้สึก happy นะคะ แล้วก็ Eight of Spring นะคะ ก็คือบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณเครียด คุณต้องออกจากตรงนั้น ทำตัวเองให้มีความสุข แล้วความสำเร็จหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง โอเค คำแนะนำดีๆนะ ดีจริงนะคะ ก็จบสำหรับคลิปการทำนายดวงของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนโชคดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ